วิเคราะห์เจาะลึก คดีฮั้วสว จุดเปลี่ยนความเชื่อมั่นการเมืองไทย สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาเจาะลึกคดีที่กำลังสั่นสะเทือนระบบการเมืองไทย คดีฮั้วสว ที่เริ่มต้นจากความผิดปกติหลังการเลือกตั้งวุฒิสภาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จุดเริ่มต้นของความผิดปกติ ทันทีหลังประกาศผลเลือกตั้งมีเสียงวิจารณ์หนาหูว่า ผู้สมัครจำนวนมากผ่านการคัดเลือกแบบเป็นกลุ่มๆ เดินทางสมัครโหวตแบบไขว้คะแนน ราวกับมีการตกลงล่วงหน้า จนกกตและหน่วยงานสอบสวน ต้องเปิดการไต่สวนอย่างเป็นทางการ ขบวนการที่มากกว่าการฮั้วธรรมดา ข้อมูลเบื้องต้นชี้ว่าคดีนี้ไม่ใช่เพียงการตกลงกันเฉพาะบุคคล แต่มีโครงสร้างเป็นเครือข่ายเชื่อมโยงกับระดับนักการเมือง ผู้บริหารท้องถิ่น และผู้มีอิทธิพลระดับชาติ จนขณะนี้มีผู้ถูกเรียกสอบกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ราย และกำลังเข้าสู่ขั้นตอนสรุปสำนวนเพื่อเสนอกกตชุดใหญ่ บทลงโทษรุนแรง ตามกฎหมายเลือกตั้ง ผู้กระทำผิดอาจต้องโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปี ปรับ สองแสน บาท และถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ยี่สิบ ปี หากเป็นผู้บงการหรือใช้ตำแหน่งหน้าที่เพื่อเอื้อประโยชน์ให้การฮั้ว โทษจะหนักยิ่งกว่าเดิม และอาจส่งผลถึงคุณสมบัติทางการเมืองในอนาคต ผลกระทบระดับโครงสร้าง หากพบความผิดจริงจำนวนมาก วุฒิสภาอาจทำงานได้ไม่ครบองค์ประชุม กระทบการแต่งตั้งบุคคลในองค์กรอิสระ ประชาชนอาจหมดศรัทธาต่อกระบวนการได้มาซึ่งอำนาจ พรรคการเมืองที่มีคนเกี่ยวข้องอาจเจอกระบวนการยุบพรรคหรือถอนสิทธิผู้สมัคร สถานะล่าสุด คดีอยู่ระหว่างสรุปสำนวน และเตรียมเข้าสู่การพิจารณาของกกต คาดว่าจะมีความคืบหน้าชัดเจนภายในไตรมาส สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปส่งท้าย คดีฮั้วสวไม่ใช่เรื่องเล็ก มันคือบททดสอบความกล้าของระบบตรวจสอบไทย ว่าจะกล้าฟันคนใหญ่หรือไม่ ถ้าทำได้ มันจะเป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ แต่ถ้าปล่อยผ่าน เราอาจต้องแลกด้วยความเชื่อมั่นของทั้งประเทศ ขอบคุณที่รับฟัง อย่าลืมกดติดตาม แล้วพบกันใหม่ครับ